เรามาดูกันนะคะว่าเมื่อวิชาพระเครื่องเบื้องต้นเข้าสู่หลักสูตรในมหาวิทยาลัย และก็เป็นมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยนะคะ มีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็เรียนอะไรกันอย่างไร จะมีประโยชน์คุณผู้ชมคุณผู้ฟังยังไงบ้างที่อาจจะนำไปเป็นอาชีพหรือว่าต่อยอดอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งว่าเอ๊ะถ้าเราดูพระเครื่องเป็นก็ดีเหมือนกันเราจะได้ไม่โดนหลอกใช่ไหมคะเราไปพูดคุยกับอาจารย์อิสรานุวัฒน์ศรีคุณ อาจารย์ประจำสถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์จะเป็นวิทยากรร่วมของหลักสูตร เรียนรู้พระเครื่องเบื้องต้นด้วย ไปสวัสดี ท่านอาจารย์อิสรานุวัฒน์ศรีคุณ อาจารย์ประจำสถาบันเสริมศึกษาและทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะซึ่งตอนนี้ธรรมศาสตร์เขาเปิดสอนวิชาพระเครื่องเบื้องต้น ไปสวัสดีพูดคุยกันเลยค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะน่าสนใจมากๆเลยหลายคนสงสัยว่าทำไมธรรมศาสตร์ถึงเปิดสอนวิชาพระเครื่องคะอาจารย์
อืม ครับคือที่มาที่ไปเป็นอย่างนี้นะครับผมคิดว่าเรื่องของพระเครื่องเนี่ย เป็นเรื่องที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับหรือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ย องค์ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่นอกของสถาบันการศึกษานะครับผมก็เลย มองว่า สิ่งเหล่านี้เป็นวิชาชีพแต่ว่าองค์ความรู้ที่ไปรองรับว่าพระองค์หนึ่งมีคุณค่ามีวิธีในการพิจารณาอย่างไรโดยเฉพาะเรื่องของพระแท้พระเก๊พระปลอมพระเลียนแบบอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยคิดว่ามันยังมีเรื่องของกระบวนการที่มันลักลั่นหรือองค์ความรู้ที่ ยังไม่เป็นเอกฉันท์นะครับหรือยังมีความเห็นที่แตกต่างอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในสถาบัน ในฐานะที่เราเป็นสถาบันการศึกษาเนี่ยเราก็เลยพยายามที่จะเอาศาสตร์ของความรู้หรือประสบการณ์ของเราในฐานะที่เป็นเรื่องของการให้บริการวิชาการนะครับเข้าไปอธิบายหรือรองรับเรื่องของศาสตร์ของพระเครื่องนั่นหมายความว่าเราเอาสิ่งที่อยู่นอกมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับมาทำเป็นสิ่งที่อยู่ในมหาวิทยาลัยคืออยู่ในเรื่องของการศึกษาคือเป็นการอธิบายเรื่องของพระเครื่องเนี่ยโดยมีความเป็นเหตุเป็นผลและก็หลักทางวิชาการรองรับนะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของหลักสูตรนี้นะครับ
โอ้ อันนี้ถือว่าธรรมศาสตร์นี้มีวิชั่นก้าวไกลนะคะ
ครับ
เพราะว่าเท่าที่ทราบมาในวงการการเมืองเนี่ยบางทีนักการเมืองก็มีพระเครื่องใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ครับใช่ครับ
เรียกว่าเวลามีการตรวจสอบทรัพย์สินจะเห็นว่า
อืม
ไม่รู้ว่าจะตีมูลค่ายังไงเนี่ยหลายคนก็เคลมว่าโอ้ยมีพระเครื่องแบบเท่าไหร่อ่ะเป็นร้อยล้านอะไรเงี้ยเขามีอาจารย์คงได้ข่าวนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับก็ที่จริงต้องกระซิบบอกว่าท่านนายก ท่านปัจจุบันท่านก็เป็นผู้ที่นิยมสะสมพระเครื่องเช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ผมนำเรียนขออนุญาต <coughs> ขออนุญาตนำเรียนเป็นข้อมูลนิดนึงนะครับว่า ผมเห็นข่าวออกไปเนี่ยหลายๆสื่อนะครับแล้วก็บอกว่าธรรมศาสตร์เปิดหลักสูตรพระเครื่องที่จริงผมนำเรียนอย่างนี้นะครับว่าธรรมศาสตร์ไม่ได้เกาะกระแสนะครับที่เป็นกระแสเรื่องของ ผู้ชำนาญการสองท่านที่มีวิวาทะกันแล้วกันเนาะหรือความเห็นที่ไม่ลงรอยกันในเรื่องของเหรียญหลวงปู่ทวดปี 2508 นะครับเพราะผมยืนยันว่าหลักสูตรนี้เปิดมา2ปีแล้วนะครับ
อ๋อเหรอคะ
เปิดมา 2ปี
โอ้
เราคิดทำเรื่องนี้มาก่อนการนะครับเพราะเราคิดว่า
ตาย คุณยังไม่อ๋อเปิดมาก่อนแล้วทำไมเราเพิ่งมารู้ตอนนี้ล่ะเนี่ย
ใช่ครับเปิด นั่นน่ะสิครับเพิ่งเป็นข่าวครับแล้วก็ช่วงนี้ผมก็เดินสายออกรายการต่างๆเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับเพราะฉะนั้นคือหนึ่งเนี่ยผมนำเรียนเป็นข้อมูลว่าหลักสูตรนี้เปิดมา2ปีแล้วและในขณะเดียวกันเนี่ยเราจัดมาประมาณ4ครั้งเป็นหลักสูตรที่นั่งเรียนในห้องเรียนคือหลักสูตรออนไซต์ด้วยนะครับก็ปรากฏว่ามีผู้ที่ให้ความสนใจเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับเราจัดไปแล้วทั้งหมดเนี่ย4ครั้งที่เป็นหลักสูตรที่เป็นพระเครื่องนะครับที่เป็นนั่งออนไซต์นั่งเรียนกันที่ธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ
อ๋อ ค่ะ เขามีทั้ง onsite แล้วก็ออนไลน์นะคะอาจารย์
ใช่ครับถูกต้องครับ
อาจารย์พอพูดถึงกระแสว่าคือธรรมศาสตร์ไม่ได้ขี่กระแสแต่คือตอนนี้มันมีซีรีส์ใน Netflix ใช่ไหมคะแล้วก็บน
ครับ
TikTok บนอะไรที่บนโซเชียลก็มีกระแสพระเครื่องนี้ด้วยอาจารย์มองปรากฏการณ์สะท้อนสังคมไทยเรายังไงคะ
ครับ นั่นหมายความว่า เราปฏิเสธไม่ได้ว่าพระเครื่องเนี่ยปรากฏการณ์ในวงการพระเครื่องมันคือข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับพระเครื่องเนี่ยมีมาเป็นพันปีนะครับ
อ่า ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพันปีเป็นฉันใดปัจจุบันเนี่ยพระเครื่องก็ยังคงอยู่ฉันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องตอบคำถามว่าทุกวันนี้ธรรมศาสตร์ไม่มีเรื่องอื่นจะทำแล้วเหรอมาสอนให้คนงมงายมาสอนเรื่องพระเครื่องที่จริงเนี่ยเรามองพระเครื่องในเชิงของวัฒนธรรมและเชิงประวัติศาสตร์นะครับพระเครื่องหนึ่งองค์ที่เราจับอยู่เนี่ยมันมีเรื่องราวหลายๆอย่างถ้าเราได้ศึกษาอย่างถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องนำเรียนว่าประเด็นแรกทุกก็ยืนยันว่าพระเครื่องเป็นปรากฏการณ์จริงนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่อยู่กับสังคมไทยมาโดยตลอดนั่นหมายความว่าพระเครื่องไม่เคยหายไปไหนจากสังคมไทยนะครับสองครับสะท้อนให้เห็นว่าไม่ว่าการเวลาเทคโนโลยีหรือยุคสมัยจะผ่านไปพระเครื่องก็ยังไปอยู่บนแพลตฟอร์มต่างๆได้เสมอนั่นหมายความว่าพระเครื่องเนี่ยนะครับทันยุคทันคนรุ่นใหม่และในขณะเดียวกันก็สะท้อนให้เห็นว่าวัยรุ่นเนี่ยหลังๆใช่ไหมครับเราจะเห็นบรรดาอินฟลูทั้งหลายใช่ไหมครับบน
อืม
แพลตฟอร์มต่างๆใช่ไหมครับบางทีเนี่ยเขาเป็นสุภาพสตรีที่เป็นเซียนเนี่ยยังสาวสวยอยู่เลยนะครับหรือว่ายังเป็นเด็ก ตัวเล็กๆอยู่เลยนะครับอย่างผมเนี่ยก็ไม่มีใครคิดว่าจะมาทำหลักสูตรเรื่องพระเครื่องอย่างนี้เป็นต้นนั่นแสดงว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับสะท้อนให้เห็นว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยได้ให้ความสนใจพระเครื่องแต่ประเด็นที่ผมจะตั้งเป็นคำถามก็คือว่าวัตถุประสงค์ที่คุณเข้าสู่วงการพระเครื่องเนี่ยมันอาจจะบิดเบี้ยวไปแล้วนะครับจากวัตถุประสงค์เดิมที่ จัดสร้างพระเครื่องตั้งแต่แรกๆนะครับจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
นี่คือจุดหนึ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับว่าบางคนเนี่ยเห็นพระเครื่องเป็นวัตถุของการซื้อขายที่สามารถที่จะเปลี่ยนมือด้วยมูลค่าที่สูงได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราศึกษาเพียงแค่ในเชิงของราคาเนี่ยเราจะไม่เห็นคุณค่าของพระเครื่องในแง่ของแง่อื่นมากนักนะครับพอคนที่เข้าไปศึกษาเนี่ยมองมิติเพียงแค่ราคาเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่น่าห่วงมากว่า
ค่ะ อืม อืม
ในการอธิบายพระแท้พระเก๊เนี่ยมันก็จะอธิบายในแง่ของราคาอย่างเดียว นะครับเราอาจจะเคยได้ยินวลีว่า
ค่ะ
ราคาก็เก๊แล้วอย่างเงี้ยนะครับนี่แสดงว่า อาจจะเข้าใจวัตถุประสงค์ของพระเครื่องเนี่ยคลาดเคลื่อนไปก็จึงจำเป็นต้องมีหลักสูตรนี้นะครับขึ้นมารองรับนะครับ
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะก็จะต้องมาทำความเข้าใจกันด้วยในจุดนี้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าตลาดพระเครื่องเนี่ยเขาคุยกันเรื่องราคาจริงๆ <laughs>
ครับ
คุยกันเท่านี้แล้วก็อ่ะ บางทีหลายคนก็โดนหลอกนะคิดว่า
ครับ
ถ้าใครสนใจเรื่องของพระเครื่องเพราะว่าคือสังคมเราเนี่ยเป็นสังคมพุทธนะคือเราก็นับถือนะพระเกจิอาจารย์บ้างอะไรบ้างเนี่ยนะอย่างที่
ครับ ใช่ใช่ครับ ครับ
เห็นกันอยู่เนี่ยนะคะ ทีนี้หลักสูตรนี้ค่ะอาจารย์ได้ข่าวว่าเป็นหลักสูตรที่ สอนฟรีเรียนฟรีด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้ช่วยเล่ารายละเอียดในหลักสูตรหน่อยว่าอาจารย์สอนอะไรบ้างคะค่ะ
ครับ ครับ ครับโอเคครับเพราะฉะนั้นหลายๆคนเข้าไปผิดหวังนะฮะผิดหวังเพราะอะไรครับเพราะนึกว่าเราอาจจะไปสอนว่าพระองค์นี้ราคาเท่านั้นเท่านี้พระองค์นี้ราคากี่ล้านกี่แสนอย่างเงี้ยนะครับที่จริงไม่ใช่นะครับถ้าไปเปิดดูหลักสูตรเนี่ยหนึ่งเนี่ยนะครับประตูบานแรกที่เราจะต้องตอบคำถามตัวเองให้ได้นะครับคือ พระเครื่องเนี่ย เป็นหลักการเป็นวัตถุที่ขัดแย้งหรือสอดคล้องกับหลักการเนี่ยในทางพระพุทธศาสนาหรือไม่ นะครับเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่ส่วนใหญ่เป็นสังคมชาวพุทธเนี่ยศาสนาพุทธเนี่ยจะบอกว่าไม่ยึดติดให้ปล่อยวางใช่ไหมครับแต่พระเครื่องเป็นวัตถุครับที่เราเอามายึดติดนะครับบางทีเนี่ยเวลาผมส่งมอบพระเครื่องให้ใครเนี่ยผมก็แอบแซวเล่นๆว่าผมส่งมอบกิเลสนะครับคือส่งมอบความอยากมีอยากได้อยากเป็นเนี่ยให้กับคนที่รับพระเครื่องไปเราก็แซวกันเล่นๆนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ประเด็นแรกเลยที่ทุกท่านจะต้องเจอในหลักสูตรนี้คือเราจะต้องไขข้อข้องใจให้ได้ว่าพระเครื่องอยู่ตรงไหนในศาสนาพุทธพระเครื่องเนี่ยขัดแย้งกับหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาหรือไม่นะครับพระเครื่องเนี่ยมีความสำคัญต่อสังคมอย่างไรนะครับนี่คือก้อนแรกนะครับคือให้เราเคลียร์กันให้แบบชัดเจนเลยนะครับว่า บทบาทของพระเครื่องกับสังคมเนี่ยนะครับหรือพระพุทธศาสนาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนอย่างไรนะครับนี่คือประเด็นแรกประเด็นที่สองนะครับคือที่ผมเร่งพูดเนี่ยเพราะว่าเข้าใจว่าเวลามันน้อยมากนะ
ค่ะ
ก็เลยจำเป็นต้อง ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับเราจะให้คนเรียนของเราเนี่ยนะครับตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าที่เข้ามาสู่วงการพระเครื่องเนี่ยผมมองอย่างนี้นะครับนี่คือทัศนะในฐานะที่เราเป็นนักวิชาการเรามองว่าในมุมมองของนักวิชาการเนี่ยคนที่เข้ามาสู่แวดวงวงการพระเครื่องเนี่ยจะมีอยู่2กลุ่ม 1กลุ่มที่เข้ามาเพราะมูลค่า
อืม
จริงไหมครับคือจะถามว่า
ค่ะ
พระองค์นี้ราคาเท่านั้นเท่านี้พระองค์ไหนราคาแพง
เออใช่ อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือสนใจว่าพระองค์นี้จะขายได้ราคาเท่าไหร่
อืมใช่พูดกันอย่างนี้เลยอืม
นี่คือสนใจ ในเรื่องของมูลค่านะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
คือสนใจในแง่คุณค่าหรือคุณค่า นั่นคือเราศึกษาและสะสมไว้ด้วยความที่เห็นความสำคัญของพระองค์นี้เช่นผมยกตัวอย่างนะครับพระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่4รัชกาลที่5เนี่ยนะครับ ที่ราคาแพงเนี่ยส่วนหนึ่งเพราะคนเชื่อในเรื่องของพุทธคุณเรื่องของความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยครับบางคนเนี่ยเข้ามาสู่วงการพระเครื่องเพราะต้องการสะสมต้องการศึกษาต้องการเรียนรู้นะครับเนี่ยผมจึงเรียกว่า เป็นการศึกษาในเชิงของคุณค่าและในขณะเดียวกันเนี่ยพระเครื่องเนี่ยสะท้อนพุทธศิลป์นะครับที่จริงที่มาของพระเครื่องเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยพระพุทธรูป
อืม ค่ะ
เราตั้งไว้ที่บ้านแต่พอเราไปไหนเราไม่อุ่นใจเราก็จำลองพุทธรูปองค์ใหญ่มาเป็นองค์เล็กนะครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือหลังๆมาเนี่ยมีพระภิกษุสงฆ์นะพระเถราจารย์หลายท่านท่านเป็นที่เคารพนับถือของลูกศิษย์ก็มีการสร้างเป็นเหรียญรูปท่านอะไรอย่างเงี้ยครับแจกลูกศิษย์ลูกหาอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางคนเขาก็ศึกษาในเชิงของพุทธศิลป์ว่าศิลปะสกุลช่างนะครับหรือในเรื่องของประวัติศาสตร์ด้วยนะครับเนี่ยคือกลุ่มศึกษาในเชิงคุณค่าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมไม่ได้หมายความว่าทุกคนเนี่ยจะต้องอยู่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะบางคนอาจจะอยู่สองกลุ่มก็ได้ครับเช่น
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ชอบด้วยอยากสะสมด้วยอยากศึกษาด้วยแต่ในขณะเดียวกันอะไรถ้าขายได้ราคาเราก็ขายก็อาจจะเป็นทั้งสองกลุ่มก็ได้นะครับส่วนประตูอีกบานหนึ่งนะครับเมื่อท่านตอบตัวเองได้แล้วว่าท่านอยู่ตรงไหนของวงการพระเครื่องเข้ามาเพราะมูลค่าหรือเข้ามาเพราะคุณค่าแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเปิดโลกของพระเครื่องว่าวิธีการดูพระเครื่องเนี่ยนะครับเราดูอย่างไรนะครับเริ่มตั้งแต่การสอนการส่องนะครับส่องก็คือเราเอากล้องที่ปกติเนี่ยเขาใช้ส่องเพชรนะครับแต่บ้านเราเนี่ยฉลาดเอากล้องส่องเพชรหรือเครื่องประดับอัญมณีเนี่ยนะครับมาส่องพระนะครับมาส่องวิธีการส่องยังไงนะครับเราก็จะมาพูดให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ ที่บอกว่าเห็นพวก เซียนพระเขานั่งอย่างเงี้ยนะ
ใช่ครับ
เรียกว่าส่องพระเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แถวท่าพระจันทร์มีเยอะเลยนะเออ
บางทีก็ ใช่ครับบางทีก็โดนแซวเหมือนกันว่าส่องอะไรนักหนาส่องทั้งวันส่องหาอะไรเดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าพระเครื่องหนึ่งองค์เราส่องหาอะไรนะครับสอนวิธีการส่องพระแล้วก็จะพูดหลักการกว้างๆนะครับว่าเอ๊ะพระเครื่องเนี่ยมีกี่กลุ่มกี่ประเภทจะศึกษายังไงนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนำเรียนว่าหลักสูตรเราเนี่ยไม่ได้เน้น
ค่ะ อืม อืม
หลักคือเป็นหลักสูตรพื้นฐานเราไม่ได้เน้นว่าพระเครื่ององค์นี้ขายได้ราคาเท่านั้นเท่านี้หรือการนำพระเครื่องเนี่ยไปแปลเป็นเรื่องของราคาเราไม่ได้เน้นตรงนี้แต่เราเน้นว่าพระเครื่องหนึ่งองค์เนี่ยในการที่จะดูว่าแท้เก๊เนี่ยมันมีหลักการที่พึงพิจารณาเนี่ยที่มันหลากหลาย
อ๋อ อันนี้ก็คือจริงๆก็เป็นแก่นนะเป็นแก่นของการพิจารณาว่าของแท้ของปลอม
นะครับเพราะว่า ใช่ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ซึ่งมันก็จะนำไปสู่การตีเรื่องของมูลค่าด้วยนั่นแหละนะ
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะก็โยงกันอยู่ค่ะอาจารย์
ครับก็คือราคาต่างกันลิบลับนะครับสมมุติผมยกตัวอย่างพระรอดที่ วัดมหาวันจังหวัดลำพูนเนี่ยราคาหลักล้านนะ
พระรอดลำพูนค่ะค่ะ
ใช่ครับสร้างจากดินครับอาจจะถือว่าเป็นดินที่แพงที่สุดในโลกก็ได้นะครับก้อนเล็กๆเนี่ยนะครับสร้างจากดินถ้าแท้เมื่อไหร่ราคาหลักล้านถ้าเก๊เมื่อไหร่ไม่มีมูลค่า
อืม อืม
ไม่มีราคาเนี่ยครับมันต่างกันลิบลับเพราะฉะนั้นการที่จะพิจารณาว่าแท้เก๊จึงสำคัญตรงนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าพูดในเชิงมูลค่านะครับ นะครับ
ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมีบอกวิธีการส่องดูว่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คือพระปลอมพระเก๊
ใช่ครับแต่
พระแท้ ค่ะ
ครับแต่ว่าต้องนำเรียนอย่างนี้ว่าในสังคมพระเครื่องเนี่ยเขาจะมีอยู่หลายกลุ่มนะครับอยู่หลายกลุ่มทั้งกลุ่มหลักกลุ่มอ่กลุ่มเล็กกลุ่มย่อยนะครับเขาก็จะแบ่งเป็นสายเช่นบางคนก็บอกว่าสายห้างอย่างเงี้ยก็คือสายที่เอาพระไปซื้อขายกันบนห้างบางคนก็บอกว่าตัวเองเป็นสายอนุรักษ์คือฉันไม่ได้สนใจเรื่องซื้อขายอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นหรือบางคนบอกว่าตัวเองเป็นสายวิทยาศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืม
แต่ละสายเนี่ยก็จะมีวิธีในการพิจารณาพระเนี่ยว่าแท้หรือเก๊เนี่ยอาจจะมีทั้งจุดร่วมและจุดที่แตกต่างนะครับสิ่งสำคัญคือจุดแตกต่างเนี่ยครับ
อืม อืมค่ะ
แต่เราไม่ได้ไปฟันธงในหลักสูตรนะครับว่าแนวทางของกลุ่มไหนเนี่ย ถูกต้องเพียงแต่เรานำเสนอเท่านั้นนะครับเรามีหน้าที่ในการหยิบเอาความรู้ที่มีอยู่เนี่ยมา present มานำเสนอให้คนเรียนที่เหลือให้คนเรียนตัดสินใจเองนะครับว่าคุณจะเลือกเดินทางไหนบนสายของพระเครื่องครับ
อันนี้คือเป็นหลักสูตรเบื้องต้นแต่ทราบมาว่าจะมีหลักสูตรเกี่ยวกับพระเครื่องอย่างเช่นเรื่องของพระเบญจภาคีอะไรอย่างนี้ต่อไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็ ตอนเนี้ยหลักสูตรพระเครื่องเบื้องต้นเนี่ย หลายคนอาจจะผิดหวังในแง่ที่ว่าเอ๊ะทำไมแบบพูดเรื่องทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ดูพระจริงจังสักเท่าใดนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
แต่ท่านรอเลยนะครับผมคาดการณ์ว่าน่าจะประมาณภายใน2-3เดือนเนี้ยนะครับไม่ปลายปีก็ต้นปีหน้านะครับเราทำหลักสูตรพระชุดเบญจภาคีคือมีทั้งหมดเนี่ย ห้าหลักสูตรเบญจแปลว่าห้านะครับพระชุดเบญจภาคีเนี่ยนะครับก็จะมีหลักสูตรเกี่ยวกับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับเกี่ยวกับพระรอดนะครับเกี่ยวกับพระผงสุพรรณพระนางพญาพระซุ้มกอนะครับซึ่ง ที่บัญญัติกันว่าพระชุดเบญจภาคีเนี่ยก็เนื่องจากว่าถือว่าถ้าใครได้ครอบครองครบทั้ง5องค์เนี่ยในวงการพระเครื่องถือว่านี่คือสุดยอดแล้วนะครับสุดยอดแล้วที่ได้มาครอบครองนะครับถ้าในแง่ของ
โอ้
ระดับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองก็ถือว่ามาเป็นองค์ประดับบารมีว่างั้นเถอะนะครับ
อืมค่ะ
<laughs> ครับซึ่งท่านในห้าหลักสูตรเนี้ยนะครับท่านจะ ได้ดูพระองค์จริงเลยนะครับเราจะมีพระให้ดูแล้วก็ชี้ให้เห็นว่าเอ๊ะ มีวิธีในการดูอย่างไรนะครับแต่ก็ย้ำว่าสิ่งที่เรานำเสนอนั้นเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงว่าเขาใช้หลักแบบนี้แต่อาจจะมีความเห็นที่แตกต่างกันได้นะครับเพราะตอนนี้มันยังไม่เป็น
อืม อืม นี่องค์ความรู้ตรงนี้อาจารย์นำองค์ความรู้เหล่านี้มา มาย่อยจนเป็นแบบ หลักสูตรสอนเนี่ยมาจากไหนบ้างอะคะที่มาขององค์ความรู้
ครับ ครับคือหนึ่งเนี่ยที่จริงตนเองเป็นคนที่สนใจพระด้วยนะครับพอสนใจเนี่ยเราก็คิดว่าการที่เราจะไปดูว่าพระ
อาจารย์เป็นเซียนพระใช่ไหมเนี่ย
เนี่ยครับ <laughs> คือก็ต้องคุยกัน
เครื่อง
แบบตรงๆว่าเอ๊ะ เรานิยามความหมายของคำว่าเซียนว่าอย่างไรนะครับแต่ว่าผมพูดตัวผมออกตัวอย่างชัดเจนว่าผมศึกษาสะสมพระเครื่องไม่ใช่ในเชิงของมูลค่า แต่ผมศึกษาและสะสมในเชิงของคุณค่านะครับเพราะฉะนั้นผมจึงไม่ใช่คนที่จะเอาพระไปขายมีแต่เสียเงินซื้อมาเพื่อสะสมครอบครองมาพินิจพิจารณาแล้วก็เก็บไว้ด้วยความภาคภูมิใจ
ถูก ค่ะ อืม
นะครับอบอุ่นใจในพุทธคุณนะครับเพราะฉะนั้นในห้าหลักสูตรเนี่ยนะครับองค์ความรู้เนี่ยหนึ่งมาจาก
ค่ะ
สิ่งที่เราเรียนรู้จากตำราเพราะเราคิดว่าก็คือที่จริงถ้าย้อนกลับไปมันก็คือที่มาที่ไปของหลักสูตรนี้แหละครับว่าการที่เราจะดูว่าพระองค์หนึ่งเช่นคุณพ่อคุณแม่ให้มาเนี่ยนะครับเป็นพระแท้หรือพระเก๊เราเนี่ยก็ไปถามใครอ่ะไปถามเซียนใช่ไหมครับเซียนเอ๊ะเซียนใครเป็นเซียนนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราควรจะ ตอบได้ด้วยตัวเองผมก็ศึกษาค้นคว้าหาความรู้นะครับจากหนังสือนะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยก็โชคดีที่เราได้มีโอกาสได้ไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ที่ท่านเป็นนักสะสมมาหลายท่าน
ดี ค่ะ
นะครับและในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ยังผมเองก็ยังเป็น นักวิจัยนะครับที่ทำโครงที่ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับพระเครื่องด้วยนะครับนี่เราทำเป็นองค์ความรู้ขนาดนั้น
เอาเดี๋ยวไว้มีโอกาสต้องนำบทวิจัยมาเปิดเผยในรายการด้วยนะคะวันนี้ก็เวลาน้อยอย่างที่อาจารย์เข้าใจนะก็เลย
นะครับ ใช่ครับผม ครับ ใช่ใช่ครับครับผม
อยากให้อาจารย์อย่างนี้แล้วกันคือท้ายสุดเนี่ยวงการพระเครื่อง
ครับ
ในเรื่องของหลักการอะไรต่างๆที่อาจารย์อยากจะฝาก
ครับ
มีอะไรบ้างคะค่ะ
ครับผมมีอยู่สักสามประเด็นนะครับสามประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกเนี่ย ถ้าจะให้สูตรว่าในการพิจารณาว่าพระองค์นั้นเนี่ยแท้หรือเก๊ถ้าเป็นสูตรของผมนะย้ำว่าสูตรของอาจารย์อิสรานุวัฒน์นะครับ และก็อาจจะไม่ตรงกับสูตรของกลุ่มบางกลุ่มก็ได้นะครับสูตรของผมเนี่ยคือ3อย่างครับ1นะครับแม่นพิมพ์ คำว่าแม่นพิมพ์คือเราต้องดูว่า ศิลปะพิมพ์ทรงนะครับรายละเอียดจุดต่างๆของพระเป็นยังไงคือเราต้องแม่นพิมพ์เช่น วันเนี้ยเราพูดคุยกันต่อไปเนี่ยพอท่านจำผมได้แล้วต่อไปไปเห็นผมที่ไหนนี่แหละอิสรานุวัฒน์เห็นไหมครับคือเราดูจนจำได้แม่นพิมพ์เลยว่าลักษณะเป็นอย่างไรนี่คือเราต้องแม่น ต้องมีความแม่นยำในพิมพ์ก่อนสองครับเราต้องชำนาญในเนื้อหามวลสารที่นำมาสร้างพระ นะครับเช่นพระนั้นสร้างจากวัสดุมวลสารอะไรล่ะสร้างจากว่านสร้างจากปูนเปลือกหอยสร้างจากผงพุทธคุณหรือหลังๆมามีการสร้างเหรียญเหรียญเงินเงินสมัยเก่ากับเงินสมัยนี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับสร้างจากโลหะสร้างจากทองแดงอย่างเงี้ยครับทองแดงสมัยก่อนกับสมัยนี้ก็ไม่เหมือนกันนะครับว่าเราต้องดูเรื่องของมวลสารด้วยหนึ่งแม่นพิมพ์สองนะครับชำนาญเนื้อหาครับสามครับต้องคุ้นเคยธรรมชาติคำว่าธรรมชาติก็คือความคงอยู่ของพระเนี่ยนะครับมันจะมีลักษณะธรรมชาติที่แปรเปลี่ยนไปผมยกตัวอย่างเช่นนะครับที่เห็นตัวอย่างชัดเจนนะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับพระสมเด็จวัดระฆังถ้าไม่ผ่านการใช้เลยเนี่ยนะครับเนื้อก็จะดูแบบขาวๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นที่ผ่านการใช้สัมผัสเหงื่อเนื้อก็จะดูหนึบนุ่มนะครับก็จะดูแบบ
อืม
สีเข้มๆหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นธรรม
งั้นก็ดูขลังนะอาจารย์
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
ขลัง อ่า
ใช่ครับเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยกลุ่มที่เขาซื้อขายพระเขาก็ จะมักมองพระสมเด็จวัดระฆังแท้เนี่ยในแง่ที่อุ๊ยเนื้อต้องแบบอย่างเงี้ยครับ ดูเข้มขลังหน่อยดูเข้มเข้มจัดๆอย่างเงี้ยครับแต่อย่าลืมว่าธรรมชาติของพระเนี่ยมันอาจจะมีทั้งลักษณะที่ไม่ผ่านการใช้หรือผ่านการหรือผ่านการใช้ก็ได้นี่คือประเด็นแรกเนาะผมมีอยู่สักสามประเด็นนะครับประเด็นแรกผมขออนุญาตว่าต้องแม่นพิมพ์ชำนาญ มวลสารนะครับแล้วก็คุ้นเคยธรรมชาติของพระนะครับนี่คือสูตรของผมในการพิจารณาพระแท้พระเทียมนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ได้มีโอกาสเรียนเชิญอาจารย์ใหม่ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากๆค่ะค่ะขอบคุณ
ครับครับครับผม